อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้จะมา สอนสเก็ตภาพนะครับด้วยภาพ background นะครับ วิธีการให้เราเปิดโปรแกรม Adobe Flash นะครับ ขึ้นมานะครับ ในส่วนตรงนี้ในรูปภาพนะครับ ครูได้ทำการเซฟรูปภาพไว้แล้วนะครับ พอเสร็จนะครับให้เราคลิกเลือกอ่า Action Script สามจุดศูนย์ นะครับ วิธีการนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรานำรูปภาพนะครับ import รูปภาพเข้ามาก่อนนะครับ วิธีการคลิกที่ไฟล์นะครับ มาที่ import นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ import รูปภาพเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมาเป็นพื้นหลังให้กับ guideline ของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกค้างตำแหน่งรูปภาพที่เราเก็บไว้นะครับ ตอนนี้ test นะครับ เสร็จแล้วถ้าให้นักศึกษาทำการปรับนะครับขนาดของรูปภาพโดยใช้เครื่องมือ Free Transform ตัวนี้นะครับ หรือกดตัว Q ที่คีย์บอร์ดนะครับ เสร็จแล้วขยับรูปภาพให้อยู่ในตำแหน่งที่ ต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นักศึกษานะครับ ใช้เครื่องมือ ปรับรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ให้นักศึกษาทำการสร้าง layer ขึ้นมานะครับ layer มาอีก layer หนึ่งนะครับทำการเปลี่ยนชื่อ layer นะครับ ตัวนี้เป็นชื่อพื้นหลังนะครับ พื้นหลัง นะครับ อันนี้อาจจะเป็นวาดวาดรูปนะครับวาดรูป พอรูปนะครับอ่า พอเสร็จแล้วนะครับ ให้นักศึกษาทำการ ล็อกหน้าภาพพื้นหลังไว้ไม่ให้ มีการปรับแต่งนะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับคลิกล็อกไว้นะครับ เสร็จแล้วมาทำงานที่ layer ที่สองนะครับ หรือ layer วาดรูปนะครับ เสร็จแล้วทำการ เลือก คำสั่ง line through นะครับ หรือตัวตัว N นะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ วาดลงไป นะเสร็จแล้วให้นักศึกษาพอวาดลงไปนักศึกษาให้นักศึกษาปรับสีสีเลือกสีนะครับ เลือก ขนาดของเส้นนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นสามนะสามนะครับ อพอเสร็จลองวาดดูครับเห็นไหมครับ เส้นจะยักขยายขึ้นนะครับ นักศึกษาต้องใช้เครื่องมือสองเครื่องมือนะครับ select selection นะครับในการปรับ ส่วนโค้งส่วนเว้านะครับ ปรับ แล้วก็ ตัวลายนะครับกดตัว N ที่บอร์ดนะครับ ให้นักศึกษาเลือกใช้การกด คำสั่งที่คีย์บอร์ดนะครับ คือตัว N กับตัว V นะครับ ตัว N คือ line นะตัว V คือ selection นะครับกดตัว V ครับเห็นไหมครับคำสั่งก็ง่าย กดตัว N ครับ เห็นไหมครับ มันก็ทำให้นักศึกษาทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอ่า ลอง test ครับ นักศึกษาสามารถซูมได้ครับซูมได้นะพอซูมมาเสร็จนะครับนักศึกษาก็ทำการกดตัว N นะครับอ่าปรับขนาดมากดตัว V ครับอ่าขยับเส้นนะครับอ่ากดตัว N นะครับกดตัว V นะครับกดตัว N นะครับกดตัว V นะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าก็จะได้ตามที่เราต้องการละอ่ากดตัว N นะครับอ่ากดตัว V ครับ กดตัว N นะ อ่าเห็นไหมครับอ่ากดตัว N นะครับอ่ากดตัว V ครับอ่า N นะ กดตัว V ครับอ่าเห็นไหมครับง่ายไหมครับอ่าโดยที่เราไม่ต้องไปนึกภาพขนาดของภาพว่า ภาพจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถกดตัว V ครับ V อ่าเห็นไหมครับง่ายไหมครับง่ายไหมอ่าเห็นไหมครับ อ่าทำอย่างนี้ครับอ่า เสร็จแล้วท่านนักศึกษาสามารถดูได้ว่าว่านักศึกษาวาดรูปเนี่ยนะครับเค้าโครงมัน ออกมาดีอย่างนะครับนักศึกษาสามารถมา ดูภาพพื้นหลังนะครับทำการปิดไว้นะครับอ่าปิดในมุมมองของ รูปตาตรงนี้นะครับปิดไว้เห็นไหมครับอ่า อ่าพอเสร็จแล้วนักศึกษาว่ามามันยังโอเคอยู่นะครับสามารถปรับขยายเข้าไปอีกนะครับ อ่า นะฮะนักศึกษาก็อ่ากดตัว N ครับ N อ่า เห็นไหมครับอ่าง่ายไหมครับอ่ากดตัว N ครับอ่าอ่า กดตัว N ครับอ่า ปึ๊บนะกดตัว V ครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าก็จะทำให้นักศึกษาทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ากดตัว N ครับอ่า อ่ากดตัว V N ครับเห็นไหมครับ อ่า กดตัว N ครับกดตัว V ครับอ่าเห็นไหมครับ อ่า กดตัว N ครับเห็นไหมครับ นักศึกษาก็ทำงานได้ง่ายขึ้นอ่า กดตัว N ครับ อ่ากดตัว V ครับอ่าปรับ กดตัว N ครับอ่า เห็นไหมครับอ่ากดตัว N ครับ อืม อืมกดตัว V ครับ เห็นไหมครับอ่านักศึกษากดตัว N ครับอ่า V ครับปรับขนาด N ครับ ตัว V ครับอ่า N ครับ V ครับ อ่า เห็นไหมครับอ่าเสร็จแล้วนักศึกษาสามารถทำนะ วงกลมโดยการคลิกตรงนี้นะครับอ่ากดตัว O นะครับเห็นไหมครับ อ่า ถ้าทำผิดนักศึกษาอ่ากด คอนโทรล Z นะครับถ้าเกิดจะลบกดตัว V ครับแล้วครอบไว้นะครับครอบไว้แล้วก็กด delete ครับ หรือเลือกเส้นนะครับกด delete ครับ กด delete ครับอ่าหรือครอบไว้นะครับกดตัว delete ครับอันนี้คือการลบนะครับกดตัว N ครับ อ่ากดตัว N ครับอ่าเห็นไหมครับ กดตัว อ่า O ครับนี้นะครับปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ปรับสีนะครับสี ให้เป็นสีเดียวกันนะครับอ่าแล้วก็วาดมาครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับนักศึกษาลอง ปรับขนาดภาพภาพให้เล็กลงครับโอเคไหมครับปิดภาพลงไปครับปิดภาพเห็นไหมครับก็จะได้ไกด์ไลน์ละ ง่ายๆนะครับนักศึกษาสามารถทำได้พอเสร็จนะครับนักศึกษาทำเสร็จนะทุกรูปภาพนะอ่าเช่นภาพนี้ทำเสร็จแล้วนะครับนักศึกษาก็ทำการเซฟนะครับโดยการคลิกที่ไฟล์นะครับ เซฟอ่า ตั้งชื่อนะครับอ่าการตั้งชื่อนั้นนักศึกษาก็ ให้สร้างโฟลเดอร์เก็บไว้ก่อนนะครับโฟลเดอร์เก็บไว้นะครับเป็นโฟลเดอร์ชื่อนะอ่าชื่อนะครับอ่าอะไรนะครับ อ่าชื่อนักเลขที่อ่า สิบสองนะครับชื่ออะไร อ่า นาย เอกนรินทร์นะ เอกนรินทร์ ครับอ่าโอเคนะครับอ่าจะทำการเซฟนะครับชื่อนั้นก็อ่ากระทัดรัดชัดเจนนะครับตามอ่าเทสหนึ่งนะครับ อ่า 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 T E S A S หนึ่งนะครับอ่าเซฟเห็นไหมครับ แค่นี้ก็ทำการเสร็จนะครับอ่าเสร็จของการวาดรูปนะครับเสร็จแล้วนักศึกษาก็ส่งนะห้ารูปนะครับเดี๋ยวครูจะอัพขึ้น ไลน์ ขึ้น Facebook ให้นะครับกลุ่มสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่วิดีโอนะครับขอบคุณครับ
ดีไม่แก้